สำหรับใบนี้นะคะจะเป็นพอร์ตนะคะ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ด้านหน้าเขาจะเป็นหนังสีชมพูแต่แบบเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ แล้วก็ด้านข้างเขาก็จะเป็นหนังสีแดงนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นชมพูอมม่วงเหมือนกันนะคะ ส่วนขีบเขาตรงนี้นะคะ นุ่นว่าขีบเขาเป็นแบบสีแดงเลือดหมูนะคะ ทั้งสองด้านตัวสายกระเป๋านะคะ ก็เป็นสีแดงเลือดหมูเหมือนกันนะคะอ่ะใบนี้นะคะ เวลาสะพายข้าง เอ้ยสะพายบ่าเราก็ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้แต่ถ้าลูกค้าแบบมันสั้นเกินไปนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อสายมาต่อได้นะคะ สายประมาณคืบหนึ่งนะคะ ใน Shopee เขามีขาย ก็จะทำให้กระเป๋ายาวขึ้นอีกประมาณนี้นะคะ เวลาสะพายก็จะอยู่ประมาณนี้ หรือถ้าลูกค้านะคะมีแบบเป็นสายโซ่โค้ชหรือสายสะพายของโค้ชหรืออะไรนะคะ ที่สามารถถอดมา ก็เอามาใส่กับตัวนี้ได้นะคะ เกี่ยวเกี่ยวสองข้างตรงนี้นะคะ เขาก็จะทำเป็นกระเป๋าสะพายข้างใบเล็กๆได้นะคะ น่ารัก ส่วนใบนี้ที่นุ่นจะเจอคำถามบ่อยนะคะ ลูกค้าจะถามว่าสามารถใส่ สิบสาม Pro Max ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดูนะ ตัวนี้เป็นเคสนะคะ สิบสาม Pro Max นี่นะคะ ใส่เข้าไป ใส่ได้นะคะ ดึงเข้าดึงออกสบายนะคะ แล้วก็ส่วนกระเป๋าสตางค์ยาวใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าใบกระเป๋าสตางค์ยาวเขายาวกว่านะ แล้วก็กระเป๋าสตางค์สั้นที่จะเจอนะคะ รุ่นนี้นี่รุ่นนี้เลยสามารถใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะอ้วนๆหน่อยนะคะ ตุ้ยนุ้ยหน่อยนะคะ เวลาลูกค้าใส่เข้าไปแล้ว อันนี้นะคะ ปิดได้ไหมปิดได้ แต่ว่าเวลาปิดเขาก็จะแบบแน่นอะแน่นพอดีเลยอะค่ะ ประมาณนี้ อ้วนๆนะคะ ไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ถ้าที่แนะนำนะ นุ่นจะแนะนำเป็นรุ่นบางๆแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็รูดซิปปิดได้ เขาจะไม่ตุงนะคะ ส่วนที่จะเจออีก แล้วถ้าเป็นเล็กแบบสามพับแบบนี้นะคะ ได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ว่าพอใส่เข้าไปแล้วเขาก็จะตุงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาอ้วนเห็นไหม เขาจะเป็นแบบตุงๆตรงนี้เลยนะคะ ก็แนะนำให้ใส่เป็นแบบแบนๆนะคะ ส่วนด้านในของเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ มีช่องเล็กฝั่งนี้ให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรฝั่งนี้ให้สองช่อง แค่นั้นนะคะ ใบนี้ไม่มีอะไรมาก ส่วนขนาดของใบนี้นะ ตรงความสูงนะคะ ประมาณ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ฐานความกว้างของเขานะคะ ประมาณ เจ็ดจุดห้า นิ้ว แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าเขาก็เกือบเกือบสองนิ้วนะคะ ก็ใครสนใจลองดูลองชมได้นะคะสำหรับใบนี้